สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อยู่กับผม บีทูบบอล ในเกม Realms of Pixel Idle RPG คลิปนี้พาไปลุยเขาวงกตลึกลับบทที่ 9 กันครับ บทที่ 9 ด่านแรกเข้ามาแล้วให้กดทางขวามือ เก็บไฟฉายมา ใช้ไฟฉายส่องตามในคลิปเลยนะครับ พอเจอกล่องให้เปิดแผนที่ด้านล่างขวา กับด้านบนตรงนี้ก่อนครับ จากนั้นมาตีตัวบนสุดก่อนนะครับ เอายันสายฟ้ามาใช้กับตัวล่างขวาครับ แล้วใช้สเปรย์ล่องหนตีกล่องสุดท้ายได้เลย เท่านี้ก็ได้กุญแจแล้วครับ
ด่านที่ 2 เข้ามาแล้วให้เปิดทางขวามือประตูก่อน จากนั้นมาเปิดแถวล่างสุดทั้งแถวเลยครับ เปิดกล่องทั้งสองใบเลยครับ จัดการพวกสลามก่อน เพื่อลดพลังของมอนตัวอื่นๆลงนะครับ สลามด้านบนซ้ายมือจะมีไอเทมให้เก็บนะครับ จากนั้นมาตีกล่องแรก เอาไฟฉายมาส่องบนซ้ายเพื่อเก็บไอเทม ใช้ถั่วเซียนรีเลือดกลับมาก่อนนะครับ แล้วใช้แก่นสลามเพิ่มเลือดเป็น2เท่า ให้เรากดตีบอสไป1ครั้งก่อนครับ จากนั้นมาจัดการกล่องตัวที่2เลยครับ ใช้ผักโขม แล้วจัดการบอสได้เลยครับ
ด่านที่ 3 ให้ไล่เปิดแมปตามนี้ก่อนนะครับ พอเก็บไอเทมแล้วเปิด map ที่เหลือเลยครับ เปิดกล่องออกให้หมด ใช้ยาเพิ่มพลังกับยันสายฟ้าได้เลยครับ ตีกล่องตรงกลางล่างเพื่อเอายันอีกชิ้น ใช้ยันเก็บมอนที่เหลือ เพิ่มเลือดให้เรียบร้อย ตีบอสไปหนึ่งครั้ง แล้วใช้ยันสลับพลังกับบอส เท่านี้ก็จัดการบอสได้แล้วครับ
ด่านที่ 4 ด่านสุดท้ายนะครับ เข้ามาแล้วให้เปิดทางตามผมก่อนนะครับ เปิดกล่องแล้วใช้ยันขโมยของในกล่องเลยครับ ถ้าใครขโมยแล้วไม่ได้ยันสายฟ้ามา รีเซ็ตเล่นใหม่แล้วเดินตามผมก่อนนะครับ ใช้ผักโขมเพิ่มพลังแล้วจัดการกอบลินได้เลยครับ เปิด map ตามนี้ครับ อย่าลืมเปิดกล่องไว้นะครับ ก่อนจัดการสลามเพื่อลดพลังนะครับ จากนั้นใช้แก่นสลามเพิ่มเลือด 2 เท่า แล้วมาตีตัวล่างสุดก่อน ซ้ายมือจะมียันเพิ่มพลังโจมตี 2 แต้ม 3 เทิร์น ใช้ยันแล้วจัดการมอนที่เหลือได้เลยครับ ด้านล่างตรงนี้จะมียันสายฟ้าอีกอันเป็น 2 อัน เพิ่มเลือดแล้วมาตีตัวขวาล่างเอากระจกครับ จากนั้นไปจัดการบอสด้วยไอเทมได้เลยครับ ใช้กระจกใส่บอสก่อน จากนั้นใช้ยันสลับเลือดบอส ใช้ยันสายฟ้า 2 อันจัดการบอสได้เลยครับ
เท่านี้ก็ผ่านเขาวงกตทั้ง 4 ด่านแล้วครับ ต่อไปไปเก็บฉากหลังกัน ศัตรูพลัง 29 ล้าน เงื่อนไขห้ามเลือดในปาร์ตี้ต่ำกว่า 50% พยายามวางตำแหน่งให้โรกเงาสร้างร่างปลอมขึ้นมารับ damage แทนนะครับ เท่านี้ก็ได้ฉากหลังด่านที่ 9 มาแล้ว คราวที่แล้วลงด่านที่ 8 ไม่เคลียร์เงื่อนไข เดี๋ยวคราวนี้มาเก็บฉากที่ 8 กันครับ เงื่อนไขเหมือนด่านที่ 9 เลย ห้ามเลือดในปาร์ตี้ต่ำกว่า 50% เท่านี้ก็ได้ฉากหลังทั้งบทที่ 8 และ 9 แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฉากหลังทั้งสองแบบกัน ฉากหลังบทที่ 8 จะเป็นห้องนอนหญิงสาว ส่วนฉากหลังบทที่ 9 จะเป็นแสงเรืองรองยามเย็น เราก็จะได้ฉากหลังสวยๆแบบนี้มาใช้กันครับ
วันนี้ก็มีโค้ดมาแจกกันด้วยนะครับ พิมพ์ตามได้เลยนะครับ หรือก๊อปจาก description ด้านล่างได้เลยครับ แจกเป็นเพชร 200 กับบัตรสุ่มตัวละคร 4 ใบ โค้ดนี้ใช้ได้ถึงวันที่ 8 มกราคมปี 2026 นี้นะครับ ขอฝากร้านเติมเกม GOTJi Shop ไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง บีทูบบอล ทางร้านจะลดราคาให้พิเศษด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ